แจ้งยุติการหาเสียงเลือกตั้งผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภท ในการหาเสียงเลือกตั้งของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบสี่ กำหนดไว้ว่าเพื่อประโยชน์แห่งความเที่ยงธรรมและความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้ผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งได้ภายในกำหนดเวลาดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากครบวาระหรือครบอายุ ให้กระทำได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนวันครบวาระหรือครบอายุจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง สอง ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากมีการยุบสภาหรือถือว่ามีการยุบสภา ให้กระทำได้ตั้งแต่วันยุบสภาหรือวันที่ถือว่ามีการยุบสภาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง สาม ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากตำแหน่งว่างอันมิใช่เพราะเหตุครบวาระหรือครบอายุให้กระทำได้ตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง สี่ ในกรณีที่มีการสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้กระทำได้ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง ห้า ในกรณีมีการสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ผู้ใดจะหาเสียงเลือกตั้งมิได้เว้นแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีมติเป็นอย่างอื่นโดยคำนึงถึงความสุจริตและเที่ยงธรรม ประกอบกับมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วงเล็บหนึ่ง ไม่ปฏิบัติตามมาตรา หกสิบสี่ หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการการเลือกตั้งตามมาตรา เจ็ดสิบสาม หรือวงเล็บสอง ฝ่าฝืนมาตรา หกสิบหก วรรคสอง มาตรา เจ็ดสิบ หรือมาตรา เจ็ดสิบสี่ วรรคหนึ่ง ผู้นั้นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จะเห็นได้ว่ากฎหมายกำหนดให้ผู้สมัครยุติการหาเสียงตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง ถ้าไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษตามกฎหมาย หากพิจารณากรณีการหาเสียงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นการเผยแผ่ข้อมูลเกี่ยวกับการหาเสียงของผู้สมัครผ่านช่องทางออนไลน์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถส่งต่อข้อมูลหรือที่เราเรียกกันว่าการแชร์ข้อมูลทำได้อย่างกว้างขวางทำให้ยากต่อการควบคุมและการป้องกันหากมีการกลั่นแกล้งจากผู้ไม่หวังดีต่อกรณีการส่งข้อมูลหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งตามกฎหมาย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากความไม่รู้ของผู้ที่มีเจตนาอยากจะสนับสนุนตัวผู้สมัครซึ่งได้แก่ญาติเพื่อนกองเชียร์ที่มีความนิยมชมชอบในตัวผู้สมัครหรืออาจเกิดจากเจตนาการกลั่นแกล้งจากผู้ไม่หวังดีผู้สมัครสามารถแจ้งยุติการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทุกช่องทางและทุกประเภทด้วยการพิมพ์ข้อความหรือส่งเป็นรูปภาพข้อความผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้สมัครแจ้งต่อผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มมีการหาเสียง อาทิเช่น ไลน์ Facebook YouTube ตามตัวอย่างในหน้าถัดไป หรือสามารถแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานณสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ที่ท่านสมัครรับการเลือกตั้งได้ ตัวอย่างการแจ้งยุติการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ในการหาเสียงเลือกตั้งของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยชื่อของผู้สมัครผู้สมัครสมัครในตำแหน่งอะไร หมายเลขของผู้สมัคร และข้อความขอแจ้งยุติการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกช่องทางและทุกประเภทตั้งแต่วันที่ก่อนวันที่จะมีการเลือกตั้งเป็นอย่างน้อยเวลานะครับก็บอกแล้วว่ากำหนดสุดท้ายที่หาเสียงได้ก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งนะครับสำหรับวันที่เวลาเนี่ยก็ควรให้ก่อนสิ้นสุดให้มากๆเอาไว้นะครับข้อความขอความกรุณาทุกท่านงดส่งต่อหรือแชร์ข้อความรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งของข้าพเจ้าเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งและระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ครับ ก็เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการแจ้งยุติการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่ได้นำมาแนะนำให้กับผู้สมัครทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามรับชมได้จากช่อง YouTube ด้วยการกดติดตาม หรือสามารถเปิดจากคลิปวิดีโอแนะนำที่อยู่ช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับขอขอบคุณทุกท่านครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ